ก็ต้องอนุโมทนาสาธุ กับคณะสงฆ์ กับญาติโยมพระขาวแม่ชี โดยเฉพาะ ทุกกิจกรรมทุกเรื่องทุกอย่าง ที่เราได้ร่วมสุขร่วมทุกข์กัน ทวนไตรมาส เอามือลงเนาะนั่งสมาธิสบายๆ ซึ่งก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกว่ามันเป็นวัน มหาปวารณาแล้ววันออกพรรษาตามภาษาของชาวบ้าน จริงๆเนี่ยมันไม่มีวันออกพรรษาหรอกพระเนี่ย มันไม่มี มีแต่วันปวารณา ได้ ปวารณาต่อกันได้เปิดโอกาส ให้เพื่อนสหธรรมิกที่อยู่ร่วมกัน ทวนไตรมาส ได้เห็นก็ตามได้ยินก็ตามได้รู้หรือได้นึกรังเกียจ คลางแคลงสงสัยอะไร ก็เปิดโอกาสให้ทักท้วงสอบถาม ชี้แนะตักเตือนได้ วันนี้จะไม่โกรธ วันนี้จะถือเป็นการชี้ขุมทรัพย์จะขอบคุณเป็นอย่างใหญ่หลวงเลย เพราะการบอกการชี้ในสิ่งที่เราไม่รู้ ผงเข้าตาเนี่ยมันออกเองไม่ได้ แม้แต่ขนตาของเราที่มันทิ่มเข้าลูกตาเนี่ย มันก็ไม่เห็น ทั้งไม่เห็นด้วยทั้งก็ออกไม่ได้ด้วย ฝุ่นที่เข้าตาเราก็เหมือนกันผงเข้าตาเราก็เหมือนกัน มันอาจจะระคายเคืองแต่มันมองไม่เห็นมันเอาไม่ออก ก็อาศัยกัลยาณมิตรอาศัยเพื่อนผู้ปรารถนาดีหวังดีต่อกัน ถ้าคนไม่รักกันไม่หวังดีต่อกันเขาจะไม่บอกกันหรอก ช่างเถอะไม่เกี่ยวกับเรา มันจะพูดคำนี้ แต่ว่าคนที่อยู่ด้วยกันหวังดีต่อกันเนี่ย จะบอกจะชี้จะแนะ เหมือนกับใบหน้าของเรามันเปื้อนเนี่ย มีจุดมีดำมีด่างมีอะไรที่ติด แม้แต่เราทานข้าวบางทีเม็ดข้าวมันติดอยู่ตาม ริมฝีปากติดอยู่ตามกระพุ้งแก้ม เราก็ไม่รู้หรอก ถ้าไม่ส่องกระจกหรือใครชี้ใครบอก เพื่อนสาธมิกที่บอกเราหรือชี้หรือแม้แต่ส่องกระจก นั่นแหละคือผู้ชี้ขุมทรัพย์ วันนี้ก็เหมือนกัน ในโบสถ์ เมื่อปรนนากันแล้ว พระคุณเจ้าเพื่อนสาธมิกก็แนะนำอาตมาอยู่ 2-3 เรื่อง ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาขอบคุณอย่างยิ่งใหญ่ ไม่รู้ว่าเราจะได้ทำ กิจกรรม เรียกว่าขอขมาเนาะ ทำสามีจิกรรม ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะให้พระคุณเจ้าพร้อมทั้งอาตมาเนี่ย ได้เอาผ้าสังฆาติมาด้วยมันจะดูสวยงาม แต่ไม่รู้ ที่จริงมันก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเพื่อความสวยงามเพื่อความเป็นระเบียบ ก็ต้องอนุโมทนาสาธุ ในความรอบคอบความละเอียดอ่อน อันนี้มันเป็นอริยประเพณีนะ เป็นการปฏิบัติสืบๆกันมาของครูบาอาจารย์ อริแปลว่าข้าศึกยะแปลว่าไป การปฏิบัติสืบๆต่อๆกันมาเพื่อไปจากข้าศึกคือความทุกข์ความเดือดร้อนบาปอกุศล มันแน่นอนแหละคนอยู่ด้วยกัน ทางกายก็ตามทางวาจาก็ตามทางใจก็ตาม มันอาจจะหงุดหงิดขุ่นเคือง อาจจะด้วยใจก็ได้ตำหนิติเตียนทางใจปามาสสบประมาท ทางความรู้สึกทางใจทางความคิด บางทีก็หลุดออกมาทางคำพูดไม่ให้ได้ยินแต่พึมพำอยู่คนเดียว ระบายอยู่คนเดียวกับต้นไม้กับกระรอกกระแตก็ได้ หรือการกระทำทางกายขบเคี้ยวเคี้ยวฟันถลึงตาใส่ก็ได้ ไม่ให้เห็นแต่มันอดไม่ได้ ทำอยู่คนเดียวก็ได้แต่ออกท่าทาง ทั้งพระทั้งโยมนั่นแหละ เมื่อเราระลึกได้มันไม่สบายใจ เราก็ทำ สามีจิกรรมตามพระพุทธเจ้าชี้ช่อง ชี้ทางเอาไว้ เมื่อเราทำแล้วอโหสิกรรมต่อกันทั้งสองฝ่าย ก็สบายใจทุกฝ่าย เหมือนกับได้ล้าง หน้าได้แปรงฟันได้ถอดเสี้ยนถอดหนาม นำของสกปรกออกจากใบหน้าจากร่างกาย ดวงตาที่มีฝนมีผงมีฝุ่น หรือขนตา ที่มันติดอยู่ในลูกตาหยิบออกมาแล้วก็ ปลอดโปร่งโล่งเบา ฉะนั้นนับตั้งแต่เวลานี้ไปก็ขอให้เราสบายอกสบายใจ ส่วนหนึ่งว่าจะไม่พูดเด้ถ้าไม่มีกิจกรรมอันนี้ก็จะพูดนิดเดียว ว่าที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็พอดู ก็มีความงดงามมีความพร้อมเพรียงมีความเสียสละ ส่วนใคร ทำได้มากได้น้อยนั่นก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นงานพัฒนาอารามดูแลอาราม ปัดกวาดเช็ดถู ทุกๆเรื่องนั่นแหละ ใครทำก็ได้กับผู้นั้น ตลอดถึงการเจริญภาวนา ประพฤติปฏิบัติพระกรรมฐาน ใครทำก็ใครได้ของใครของเรา แต่ก็คงเต็มที่ทุกคนเนาะ ถือโอกาสอนุโมทนาบุญด้วยกันทั้งหมด ทางคณะสงฆ์ก็ถือว่างดงามปีนี้ หลวงพ่อ ศักดิ์ว่ะ หลวงพ่อจิรศักดิ์เป็นประธานในการประพฤติปฏิบัติในภาค กลางวันภาคค่ำภาคเช้าภาคดึก หลวงพ่อจอง อันนั้นเป็น ผู้นำพาในการประพฤติปฏิบัติด้วย ผู้ปฏิบัติอยู่เรื่อยๆเนืองๆที่จริงจัง หลวงปู่ไลอย่างนี้ ผู้แม้แต่สุขภาพไม่ดีก็พยายาม หลวงปู่สารอายุตาไม่ดีก็ทำกับลูกกับหลานตามกำลัง หลวงปู่มีก็แข็งแรงในการภาวนา บริหารวัดวาก็เหมือนกัน หลวงปู่เสมมาดูแลน้ำปานะ เป็นผู้บวชใหม่ความจำก็อาจจะยังไม่ค่อยแม่นไม่ค่อยดีแต่มีความเพียรพยายามอยู่มาก พยายามใส่ใจในการศึกษาในการเล่าเรียน ครูบาบอมก็หมั่นอ่านหนังสือ เดินทางกับอาตมาหอบหนังสือไปด้วยเผลอปั๊บก็อ่านหนังสืออ่านหนังสือ อันนี้มันดี ครูบาอาโปก็พยายามต้องตั้งใจนะ จากวันนี้ไปนี่ต้องท่องปาติโมกข์ แล้ววันอุโบสถหน้าเราตกลงอุโบสถที่วัด ครูบาโปนี่จะเป็นผู้สวด นะ ตั้งใจว่าจะให้สวดตั้งแต่ในพรรษาเนี่ยยังไม่ได้ อีก15 วัน นะครูบาโปต้องสวดให้ได้ หลวงปู่ดิษ สุขภาพ ก็ไม่ค่อยดีแต่ว่าก็พยายามทำหน้าที่ ดูแลฝั่งโบสถ์ฝั่งนี้ในความ สะอาดมาปฏิบัติภาวนา ตามโอกาส งานใช้กำลังก็ไปช่วยกัน ผู้เฒ่าผู้แก่สุขภาพไม่ไหวหลวงปู่น้อยก็ดูแลถนน ไม่ทำอะไรเลยคืออาตมานี่แหละมีแต่บ่น เขามีหน้าที่ให้บ่นให้ว่ากับเขา เนาะ มาขาวแม่ชีพระอาจารย์ก็ดูอยู่ ความขยันหมั่นเพียรความใส่ใจเนี่ยโอ้ อนุโมทนาสาธุจริงๆพื้นที่ในการดูแลวัดเราเนี่ยมันมาก แล้วก็เลยไปถึงนู่นถึงภูเขา ถนนหน้าวัด ก็กวาดอยู่ทุกเช้าทุกเย็น จึงบอกว่าเราทำงานก็อย่าให้มันเครียดอย่าให้มันทุกข์ ในขณะที่กวาดถนนไปก็มีสติ ที่ปลายไม้กวาด รู้ไปด้วย ถือโอกาสเจริญพระกรรมฐานมันจะได้ไม่เป็นทุกข์ มันจะได้ไม่ไปคิดถึงใครว่าทำไมคนนั้นไม่ช่วยคนนี้ไม่มาทำ บางทีเพื่อนก็ทำอยู่ทางหนึ่งแต่เรามองไม่เห็นกัน ให้มันสบายใจทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ที่สำคัญคือให้ใจเรามีสติ ในอารมณ์ปัจจุบันนี่คือเป้าหมาย ตลอดไตรมาสที่ผ่านมา3 เดือน ก็ต้องอนุโมทนากับญาติโยมต่างๆส่งข้าวส่งของไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ปัจจัยเงินทองผลหมากรากไม้ มาสนับสนุน ก็คงไม่ใช่เรื่องอื่นหรอกนั่นคือปรารถนาบุญเนี่ยเป็นเบื้องต้น ต้องการบุญปรารถนาบุญ ให้เกิดขึ้นกับตนเองแล้วก็อุทิศไปถึงบิดามารดาปู่ตายายายครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ บุคคลนั้นเป็นที่รักในญาติโยมก็คง มีความหวังอย่างนี้ มาทำบุญด้วยตนเองได้ก็มากผู้เฒ่าผู้แก่มา ส่วนหนึ่งทำบุญเพื่อได้ที่พึ่ง แต่ส่วนหนึ่งในทำหน้าที่ สืบทอดพระศาสนา สำคัญมากอยู่ ในฐานะพุทธบริษัททั้งสี่ ภิกษุ ไม่สามารถจะทำธุรกิจประกอบอาชีพได้ ไม่สามารถหุงข้าว ต้มแกงหุงหาอาหาร ประกอบอาหารฉันเองได้ ญาติโยมก็ให้การอุปถัมภ์อุปถากไม่ว่าวัดเราหรือวัดไหนๆ เห็นหลายๆคนและหลายกลุ่มคณะ ที่พยายามอุปถัมภ์อุปถากวัดวาอาราม พระสงฆ์องค์เณรโดยเฉพาะผู้ประพฤติปฏิบัติ เพราะเชื่อว่า ให้การอุปถัมภ์อุปถากผู้ปฏิบัติ พระกรรมฐานเนี่ย มันเป็นบุญใหญ่ ก็จริงนะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ มาเสมาเสสหัสเสนะโยยะเชทะสัสตังสมัง เอกันจะภวิตตานังมหุตตัมปีปูชเย ซาเยวะปูชนาเสยโยยันเยวะสัสตังหุตัง ผู้ใดปรารถนาบุญ บูชาการอย่างสิ้นทรัพย์ ติดต่อกันเดือนละ 1,000 1,000 กหาปณะ ใช้เวลายาวนานตั้ง100 ปี ทำบุญมากมายอย่างนั้นใช้เวลานานอย่างนั้น แต่ถ้าทำไม่ถูกที่ทำไม่เป็น ก็อาจจะสิ้นทรัพย์เสียเงินเสียทองไปเปล่าๆเสียเวลาเปล่าๆเสียเรี่ยวเสียแรงไปเปล่าๆพระพุทธเจ้าบอกว่าสู้การบูชาผู้ฝึกตนแม้เพียงครั้งเดียวไม่ได้ ไม่ต้องกล่าวถึงพระสงฆ์องค์เณรเลย ผ้าขาวไม่ชีเนี่ย บางทีตื่นมาแต่ดึกมานั่งเพียรภาวนาอยู่คนเดียว หรือกลางวันเนี่ยเพียรภาวนาอยู่ในกฎในบ้านในกุฏิที่พัก ส่วนตัว หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ ซ้ายรู้ขวารู้ซ้ายรู้ขวารู้ ยืนรู้ว่ายืน เดินรู้ว่าเดินนอนรู้ว่านอนนั่งรู้ว่านั่ง จะคิดจะพูดจะทำอะไรพยายามข่มจิตสำรวมใจตนอยู่ แม้เวลาน้อยๆเท่ากับ ช้างพับหูรูงูแลบลิ้นไก่กระพือ พระพุทธองค์ก็ว่ามีอานิสงส์มากมายนับประมาณไม่ถ้วน วัดเรานี่ยังล้มล้มลุกคุกคานเด็กน้อย ไม่ประสีประสาหรอกอาตมาเนี่ย พาพวกเราอยู่ก็ตามภาษาเหมือนเล่นเฮือนน้อยถ้าพูดภาษาหนึ่ง โยมก็ยังอุตส่าห์ให้การอุปถัมภ์บำรุง ผู้ไปถึงครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติปฏิบัติ บอกว่าเป็นพระอริยะบุคคลเป็นพระอริยเจ้า บุญก็ยิ่งมากขึ้นไปอีก ไปเลยโยม เห็นว่าที่ไหนนี่มันจะเกิดบุญกุศลกับตนเองไปเถอะ วัดป่าวัดบ้านธรรมยุทธมหานิกายในเมืองในป่าในเขาไปเลย เพราะสิ่งที่เราแสวงหาเนี่ยคือบุญนะ ที่จะนำพาเราให้พ้นจากทุกข์พ้นจากบาปอกุศลอีก เป็นเครื่องรับประกัน เป็นที่พึ่งน่ะคือบุญ ตรงไหนที่เราเห็นว่ามันจะเป็นบุญใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่มีผลมากก็ไปเถอะ นะ แต่ก็อย่าลืมวัดในชุมชนวัดในหมู่บ้านตนเอง เพราะเมื่อเราเป็นอะไรมาเจ็บไข้ได้ป่วยล้มตาย ญาติโกโหติกาผู้มีพระคุณบุคคลเป็นที่รัก ล้มหายตายจากไปเราก็ต้องอาศัยหลวงปู่หลวงตาในหมู่บ้านในชุมชนเรา ที่เราดูหมิ่นดูแคลนที่เราด่าท่านนินทาท่านนั่นแหละ ปฏิบัติไม่ดีปฏิบัติไม่เคร่ง แต่สุดท้ายก็ต้องพึ่งพาอยู่ดี วัดนั้นน่ะเป็นวัดของปู่ตายายายวัดบรรพบุรุษ ร่วมสร้างกันมาแล้วประการสำคัญก็คือ ท่านเหล่านั้นก็เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน เราไปที่ไกลๆไปหาครูบาอาจารย์ที่เราศรัทธาเลื่อมใสก็ไปได้ แต่ก็อย่าทิ้งวัดในชุมชน ให้ลูกไปให้หลานไปให้คนในครอบครัวไปเป็นตัวแทนของครอบครัวนั่นนะมันงดงาม นะ อันนี้ฝากไว้ แม้เราบอกว่าออกพรรษาแล้วแต่การประพฤติปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้ลดนะ อาตมาก็ต้องขออภัยพวกเราที่อยู่ด้วยกันทั้งพระคุณเจ้าทั้งญาติโยม ปีนี้เป็นปีที่แย่ที่สุด ในการทำกิจวัตรร่วม ก็ตรงที่สุขภาพนี่แหละ อยากจะทำ จริงๆจังๆว่า ตี 3ออกไปนั่งก่อนเพื่อนตั้งใจไว้อย่างดี แต่มันเป็นไปไม่ได้ ตั้งแต่นู่นตั้งแต่ เป็นโควิดมานั่นแหละ มันหลับยากมากเลยบางทีระฆังดังตี 3เนี่ยมันค่อย หลับลง อยู่จนตี 1 ตี 1:30 ตี 2มันก็ยังอยู่อย่างนั้น <coughs> กลางวัน ก็เห็นอยู่อาตมาก็อยู่ตามศาลาแปดเหลี่ยมโยมก็เห็นอยู่ ถ้าเดินทาง ก็ต้องทำงานไปเทศไป ทำหน้าที่ มันก็ได้อยู่ บางทีแขกพี่น้องมาก็ต้อนรับอยู่อย่างนั้น ก็พอได้ แต่ว่าเวลาจะมาปฏิบัติอย่างนี้ก็อย่างเท้าที่มันมีปัญหาเนี่ย ว่าจะไปผ่าตัดก่อนกฐินมันก็ไปไม่ได้เพราะงานมันต่อเนื่อง นั่งมันก็นั่งไม่ได้ฝืนก็จะ หามในทีนี้ ถ้าฝืนมันก็จะหาม ก็จำเป็น ก็ทำอย่างอื่นเอา ก็อาศัยบุญจากหลวงปู่หลวงตาพระคุณเจ้า บุญจากพระคำชีที่ทำนี่แหละ ญาติโยม อวยพรให้แหละ ให้สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนถึงอยู่มาได้ ถ้าไม่มีบุญที่ญาติโยมจากครูบาอาจารย์ อุทิศให้อาตมาตายโยม อันนี้มันเป็นเรื่อง ที่ต้องขอบคุณนะ ให้ได้มีชีวิตอยู่เพื่อ ได้บ่นให้ฟัง วันนี้เป็นวันปวารณาเราก็ได้ ว่าอะไรกันพอสมควรจะ วันนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษนะ เราจะอยู่ดึกก็ได้ หลังจากอาตมาพูดจบจะให้โยมไปพัก แป๊บหนึ่ง ทำธุระส่วนตัวแล้วกลับเข้ามาใหม่ จะได้เปิดโอกาสให้พระคุณเจ้า ได้ปรารภธรรมสำหรับผู้ที่ ต้องการจะปรารภ มากบ้างน้อยบ้าง2 นาที3 นาทีแต่ไม่เกิน30 นาที พระขาวแม่ชีก็เหมือนกัน คนละ 2-3 นาที แต่ไม่เกิน20 นาทีแม่ชีแม่ขาวเด้อ ถ่ายทอดสดไปทั่วโลก มันจะเป็นจังไหนมันจะคือเว้าจมอยู่โล่งขั้วบ่แวบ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  เพราะว่าเสียงดังเสียงดัง คือเว้าค่อยๆว่ะ บัดนี้เว้าไม่นี่ข้าน้อยเว้าบ่เป็นเพิ่นสิว่าได้บัดนี้ <laughs> มันเป็นแนวนั้นตัว เด้อ ผู้ใดอยากเว้าก็เว้า ความในใจอีหยังก็เว้า ได้ธรรมะอีหยังแน่ได้ประโยชน์หยังแน่ ก็ดีตัว พี่น้องอยู่บ้านก็ เมซี่นี่ บ่กินข้าวสุกบ่เสียข้าวสารตัวเขาก็สิว่าตัวเนาะ แม่ขาวนี่บ่กินข้าวสุกเสียข้าวสารตัวก็สิว่า มื้ออื่นส่งน้ำปะนะให้ก็น่าซั่นเด้อเว้ย เด้อ ตามกำลังนะไม่เกิน20 นาที แต่ วันนี้ก็คงจะใช้เวลาเท่านี้อนุโมทนาสาธุ กับคณะสงฆ์หลวงปู่หลวงตา ญาติโยมพระขาวแม่ชีที่อยู่ทางวัด ญาติโยมสาธุชนที่อยู่ทางบ้านในประเทศไทยในเมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศทั่วโลกนี้ ก็ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม ที่เราท่านทั้งหลายได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมาจงล้อมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่ง ให้เราท่านทั้งหลายได้มีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรืองในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา นำพาตนให้พ้นทุกข์โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ